ลูกๆที่รักทั้งหลาย วันนี้แม่ชีอยากจะมานั่งสนทนาธรรมกับลูกๆเรื่องกัลยาณวาทะ หรือวาจาอันเป็นกุศล ธรรมะเพื่อประชาชนที่ใครๆก็เข้าถึงได้ ไม่ว่าลูกจะเป็นคนทำงาน พ่อค้าแม่ค้า นักเรียนนักศึกษา หรือผู้สูงวัย ทุกคนต่างต้องพูด ต้องสื่อสาร ต้องใช้คำพูดในชีวิตประจำวันทั้งสิ้น คำพูดจึงเป็นเหมือนอาวุธที่เราใช้ในสังคมประจำวัน และคำพูดนั่นเองสามารถเป็นทั้งสะพานที่เชื่อมใจให้ใกล้กัน หรือเป็นเหมือนกำแพงที่กั้นให้ห่างไกลออกไป แม่ชีจึงอยากชวนลูกๆ มาฟังเรื่องของวาจาที่จะนำความสุข ความร่มเย็น และความงดงามมาสู่ครอบครัว มาสู่สังคมของเรา วาจานั้นก็คือ กัลยาณวาทะ คำพูดที่ดีงามนั่นเองนะลูกๆ ความหมายของกัลยาณวาทะ แปลตรงๆว่า วาจาอันดีงาม ในทางพระพุทธศาสนาหมายถึง ถ้อยคำที่ออกมาจากใจอันสุจริต เป็นวาจาที่ไม่เบียดเบียน ไม่ทำร้าย ไม่ทำลายใจใคร แต่เป็นถ้อยคำที่เกื้อกูล ปลอบโยน และนำพาให้เกิดปัญญา ลูกลองพิจารณาดูสิว่า ทุกครั้งที่เราได้ยินคนพูดเพราะกับเรา สัมผัสแรกที่เกิดขึ้นคืออะไร ใจเราจะเบิกบาน จะผ่อนคลาย เหมือนมีลมเย็นๆพัดผ่านลงมาที่หัวใจ ในทางตรงกันข้าม หากมีใครมาพูดร้าย ใจเราก็จะร้อน จะหดหู่ เหมือนมีไฟมาจุดอยู่ในอก นี่แหละลูกๆ ความสำคัญของการพูด พระพุทธองค์ท่านได้สอนไว้ชัดเจนว่า วาจาดีงามนั้นควรประกอบด้วยคุณสมบัติสี่ประการ คือพูดจริง ไม่โกหก ไม่บิดเบือน พูดอ่อนหวาน ไม่หยาบคาย ไม่กระด้าง พูดเป็นประโยชน์ คำพูดควรเกื้อกูล ไม่พูดให้เสียหาย พูดถูกกาลเทศะ รู้ว่าเวลาไหนควรพูด เวลาไหนควรเงียบ หากคำพูดของลูกมีครบทั้งสี่ประการ ลูกก็จะได้ชื่อว่าพูดกัลยาณวาทะนั่นเองนะลูกๆ กัลยาณวาทะในครอบครัว ลูกๆที่เป็นลูก เป็นพ่อแม่ เป็นคู่ครอง ล้วนต่างต้องพึ่งพาคำพูดต่อกัน ถ้าบ้านใดใช้คำพูดที่ดี จะทำให้บรรยากาศในบ้านสงบเย็น เสียงในบ้านเต็มไปด้วยความสุข บ้านนั้นก็จะเป็นสถานที่พักผ่อนของหัวใจ เช่นเวลาเจอหน้ากันในตอนเช้า เราเอ่ยเพียงคำว่า สวัสดีจ้ะ ดูแลตัวเองด้วยนะ ใจของคนฟังก็สดชื่นแล้ว ในทางตรงกันข้าม หากใช้คำพูดประชด พูดกระแทกกระทั้น เพียงไม่กี่ประโยคก็สามารถทำให้บ้านทั้งบ้านวุ่นวายได้ แม่ชีอยากฝากลูกๆไว้อย่างหนึ่งว่า เวลาลูกโกรธหรือไม่พอใจใคร ขอให้ใจเย็นๆไว้ก่อน ใจที่ร้อนจะพาคำพูดให้หยาบ เพราะคำพูดครั้งเดียวอาจสร้างแผลลึกที่ยากจะเยียวยา แต่ถ้าเราอดทนแล้วเลือกใช้คำพูดที่ดี ไฟก็ไม่เกิด และยังอาจเปลี่ยนคนที่โกรธให้หายร้อนลงได้ด้วยนะ กัลยาณวาทะในสังคม เมื่อลูกออกไปทำงาน ออกไปใช้ชีวิตในสังคม ลูกต้องพบเจอผู้คนหลากหลาย ทั้งคนถูกใจและไม่ถูกใจ แต่สิ่งหนึ่งที่ทำให้เราอยู่ได้ท่ามกลางความแตกต่าง ก็คือคำพูดนี่แหละ หากลูกเป็นพ่อค้าแม่ค้า คำพูดดีๆ จะดึงดูดคนซื้อ หากลูกเป็นลูกน้อง คำพูดสุภาพจะทำให้หัวหน้าไว้วางใจ หากลูกเป็นผู้นำ คำพูดสร้างขวัญกำลังใจให้ผู้ตาม แม่ชีอยากย้ำว่า สังคมที่เต็มไปด้วยคำพูดสุภาพ จะเป็นสังคมที่น่าอยู่มากขึ้น คำพูดนั้นไม่เสียเงินทอง แต่กลับสร้างคุณค่ามหาศาล
พลังของวาจา ลูกๆรู้ไหมว่าคำพูดเหมือนเมล็ดพืชที่เราหว่านลงไปในใจคนอื่น ทุกเมล็ดที่หว่านลงไป จะค่อยๆเจริญงอกงามเป็นต้นไม้ คำพูดที่อบอุ่นจะเติบโตเป็นความรัก คำพูดที่ให้กำลังใจ จะเติบโตเป็นความเพียรพยายาม ขณะเดียวกันคำพูดที่ทำร้าย จะเติบโตเป็นความเคียดแค้นหรือความเศร้า เพราะฉะนั้น ลูกๆจงเลือกหว่านแต่เมล็ดพันธุ์ที่ดี ลงในใจของตนเองและผู้อื่น อย่าให้คำพูดใดๆจากปากเรา ไปทำให้ใครรู้สึกเจ็บปวดแม้แต่น้อยเลยนะลูก วิธีปฏิบัติให้เกิดกัลยาณวาทะ แม่ชีอยากให้ลูกๆได้ลองทำเป็นขั้นๆดังนี้ ตั้งสติทุกครั้งก่อนพูด หยุดใจสักนิด แล้วถามตัวเองว่าคำที่เราจะพูดออกไปนี้จำเป็นไหม มีประโยชน์หรือเปล่า
รักษาเมตตาในใจ เมื่อใจมีเมตตา คำที่ออกมาก็จะอ่อนโยนโดยธรรมชาติ ฝึกฟังมากกว่าพูด เพราะเมื่อเราฟังอย่างลึกซึ้ง ใจเราจะเข้าใจคนอื่น และคำที่เราพูดต่อไปจะเป็นประโยชน์มากขึ้น พูดด้วยรอยยิ้ม น้ำเสียงอ่อนโยน และรอยยิ้มคือเครื่องประดับคำพูดที่ดีที่สุด เลือกเวลาเหมาะสม แม้คำพูดจริงและเป็นประโยชน์ แต่ถ้าไม่ถูกเวลาก็อาจทำให้เกิดโทษได้ กัลยาณวาทะกับการเจริญภาวนา ลูกๆที่ตั้งใจปฏิบัติธรรม การฝึกกัลยาณวาทะเป็นพื้นฐานสำคัญ เพราะภาษาที่ดีนั้นเป็นการเจริญศีลข้อสี่คือไม่พูดเท็จ ไม่พูดส่อเสียด ไม่พูดหยาบ และไม่พูดเพ้อเจ้อ เมื่อศีลบริสุทธิ์ ใจก็จะสงบง่าย และสมาธิก็จะตั้งมั่น ยิ่งทำให้เกิดปัญญาแจ่มชัดขึ้นอีก ดังนั้น กัลยาณวาทะไม่เพียงแค่ทำให้ลูกอยู่ในสังคมอย่างสงบสุข แต่ยังเป็นทางให้ลูกก้าวสู่ความหลุดพ้นได้ด้วย บทฝึกเล็กๆที่แม่ชีขอมอบให้ เริ่มตั้งแต่วันนี้ ลองตั้งใจว่าในหนึ่งวัน เราจะเลือกสักอย่างหนึ่งที่จะพูดให้กำลังใจใครสักคน อาจเป็นเพื่อนร่วมงาน อาจเป็นพ่อลูกเมีย หรือแม้กระทั่งคนแปลกหน้า เพียงทักด้วยถ้อยคำเล็กน้อย เช่น สู้ๆนะลูก ขอให้วันนี้เป็นวันที่ดีของคุณ แม่เชื่อว่าลูกทำได้ ถ้อยคำเล็กๆเหล่านี้อาจเปลี่ยนหนึ่งวันอันหนักหน่วงของใครบางคน ให้กลายเป็นวันที่เบาสบายได้เลย ลูกอย่ามองว่ามันเล็กน้อยนะ เพราะน้ำใจที่มาจากคำพูดจะซึมลึกไปในหัวใจคนฟังยาวนานทีเดียว ลูกๆทุกคน กัลยาณวาทะคือของขวัญที่ทุกคนมอบให้กันได้ โดยไม่ต้องเสียเงินทอง แต่กลับมีค่ามหาศาล ถ้าลูกๆฝึกใช้คำพูดที่จริง อ่อนหวาน เป็นประโยชน์ และถูกกาลเทศะอยู่เสมอ ชีวิตของลูกจะเต็มไปด้วยมิตรภาพ ความสุข และความสงบ และเมื่อครอบครัวหนึ่งพูดดี สังคมหนึ่งพูดดี ทั้งบ้าน ทั้งเมือง ทั้งประเทศก็จะงดงามได้เพราะกัลยาณวาทะนี่เอง
แม่ชีขอฝากธรรมะเล็กๆ ไว้กับลูกๆ ว่า ถ้อยคำกลั่นจากใจอันงาม จะกลายเป็นแสงที่ส่องสว่างในโลกมืด แม่ชีขอสวดมนต์อธิษฐานให้ลูกๆ ทุกคน มีถ้อยคำงาม มีจิตใจงาม และดำรงชีวิตอยู่ในโลกนี้อย่างสงบเย็นด้วยกัลยาณวาทะทุกๆ วันนะลูกๆ